เทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจประจำเดือนกันยายนค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจที่บริเวณหน้าอาคารศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอดโดยมีคณะผู้บริหารรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษาเลขานุการนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองงานหัวหน้าส่วนการงานและข้าราชการพนักงานเทศบาลนครแม่สอดกว่า สามร้อย คนเข้าร่วมโครงการการจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจครั้งนี้เทศบาลนครแม่สอดได้จัดกิจกรรมบริเวณศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอดถึงสะพานใกล้ที่ทำการบ่อบำบัดน้ำเสียเทศบาลนครแม่สอดโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักปลัดเทศบาลกองช่างกองช่างสุขาภิบาลกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมกองสวัสดิการสังคมกองคลังกองวิชาการและแผนงานกองการศึกษาและหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดร่วมกันเป็นจิตอาสาในครั้งนี้
ในที่สุดก็ได้ที่สิบบาท